Oh my God, I can't
<laughs>
วันนี้เนี่ยขนมเจ้าจะเป็นอันข้าวเหนียวกับสังขยาเจ้าข้าวมันสังขยาเนาะจะไปวันสำคัญนะเจ้าวันนี้เป็นวันเปิ้นฮ้องว่า Saint Patrick. Can you say that?
St. Patrick's Day.
Saint Patrick's Day เนาะเป็นครั้งแรกของน้องนะเจ้าเปิ้นเป็นวันสำคัญของคนไอริชเนาะแต่ว่าปีไปนะเจ้าปีไปก็อายุเต่ากันเป็นไปก็จวนไปเนาะน้องก็เลยว่าเดี๋ยวน้องจะแยกขนมไปแล้วก็ไปจะเฮือแต่งตัวสีเขียวแล้วก็กินอาหารสีเขียววันนี้ก็เลยเนี่ยข้าวเหนียวมูนเนาะใบเตยสีเขียวแล้วก็จะเนี่ยสังขยาตัวนี่
สุขสันต์วันแพทริก
สุขสันต์วันแพทริกเจ้า
หลายคนบอกว่าน้องยังกำกินเก่งยังขนมเก่งก็ต้องบอกก่อนว่าบ่เก่งเลยตอนตีบ่ได้แต่งงานนะเจ้าชีวิตก่อนแต่งงานนี่ตึงว่าบ่ค่อยเข้าห้องครัวเลยเจ้ากินกับแม่ตลอดเนาะก็มีน้อยที่ว่าจะยากกำกินเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็ทอดไข่อะเนาะง่ายๆกะแล้วก็มีคลิปหนึ่งน่าจะเมินละน่าจะปีปลาย2ปีเนี่ยละกะที่น้องนึ่งข้าวเนาะมีคนว่าพอสีท่าจะนึ่งข้าวบ่จางนะใหญ่กว่านี้นึ่งข้าวบ่จางเตี่ยก็ยอมรับแต่นะเจ้าก็คือตอนนั้นนี่บ่จางก็บ่จิว่าอันนี้นะคือปกติน้องก็จะบ่ค่อยกินข้าวเหนียวอยู่แล้วเจ้าแต่ก่อนนะก็จะมีกะอีปอเจ้าที่กินข้าวเหนียวไปส่วนใหญ่แล้วก็น้องกับอีแม่ก็จะกินข้าวหุงเอกะก็บ่ต้องแปลกใจเนาะว่าน้องเฒ่าปานนี้แล้วยังอันนึ่งข้าวบ่จางเตี่ยไอ้นะบ่ได้ตื่นเจ้ามานึ่งข้าวกะอย่างเงี้ยก็น้องตื่นเจ้านะเจ้าแต่ว่าบ่ได้มานึ่งข้าวเนาะตื่นเจ้าไปออกกำลังกายแล้วก็ข้าวงายเนี่ยส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยกินกันเจ้าแล้วก็จะกินข้าวตอนแล้วก็ข้าวแลงเลยก็จะกินวันประมาณ2มื้อนะเจ้าอยู่เพน้องก็บ่ได้นึ่งข้าวกูวันเจ้าก็จะเป็นบางวันที่ว่าน้องเนี่ยก็กินเมืองหรือว่าเนี่ยตำมาเตดอย่างเงี้ยไอ้แบรดเปิ้นก็มักเจ้าน้องนี่สาเบลก็มักเหมือนกันก็เลยว่าซ้ำเตือนน้องก็จะอันแจ่ละไว้แต่วันใดที่เฮาบ่ได้มีแพลนไว้ก่อนว่าจะย่างข้าวเหนียวไว้ไหนน้องก็จะไปแจ่น้ำร้อนเอาเจ้าแต่ว่าข้าวมันก็บ่เหมือนข้าวบ้านเฮาน่ะน้องบอกว่าถูกแต่น้องก็ดูฉลากแล้วมันเป็นนำเข้ามาจากเมืองไทยเนาะแต่ว่ามันบ่ค่อยเหนียวแต่ใดแต่มันก็นุ่มอยู่นะมันบ่ค่อยเหนียวเจ้าบ่ฮู้ว่ามันเป็นข้าวเก่าก่อนเนาะก็ต้องแจ่ไว้เมินๆเนาะยังแจ่ไว้ข้ามคืนแล้วมันก็ยังสีแข็งๆอยู่นะเจ้าอันนี้น้องก็มาย่างข้าวเหนียวมูนนะน้องก็นึ่งเมินเลยเจ้าก็ล้ำอยู่นะเจ้าแล้วก็ใส่น้ำกะทินักหน่อยเพราะว่ามันข้าวมันบ่เหมือนกันเนี่ยกะแล้วน้องก็จะบ่มไว้นะเจ้า อันนี้ก็ใบเตยก็หายากนะเจ้าน้องก็ซื้อเป๋นใบเตยกระป๋องมาแตนเนาะ ต๋อนแรกน้องว่าจะเยียะลูกชุบอันแต่งตังบน แต่ว่าเวลามีน้อยแต๊ๆเจ้า ก็เลยอันใส่เป๋นขนมอาลัวสดแตนเจ้า มันก็โวยกว่าเอียกะ วันนั้นน้องก็ลืมถ่ายต๋อนตี้เปิ้นกิ๋นนะเจ้า เพราะว่ามันม่วนขนาดเลย ก็เลยว่า โอ้ ลืมไปเหีย ก็ขอสุมาอภัยตวยเจ้า แต่ว่าทุกคนบอกว่าลำขนาดเลย กิ๋นเสี้ยงลึ่งเลยเจ้า ตี้น้องเยียะไปตึงหมดนะ ประมาณเก้าถ้วยเนาะ ลู่กั๋นกิ๋นหมดเลย ตึงละอ่อนตึงคนใหญ่เจ้า เปิ้นว่าขนมไทยนี่สุดยอดเลยว่า
สุขสันต์วันแพทริก สุขสันต์วันแพทริกเดย์ค่ะ
เจ้า
เจ้า You're gonna bring that in the passenger seat?
Yeah.
Okay.
Oops. ขอบคุณเจ้าค่ะนี่
ค่ะ
Get in.
Yeah, just walk in.
Hello. Hi.
Hello.
Hi. This is Sophia. Stella.
What the heck is that?
My box.
<laughs>
My box will bite you.
Oh, wow.
Hello. Happy St. Patrick's Day!
Happy St. Patrick's
St. Patrick's Day! Hey! Nice to finally meet you.
Hi! So nice to meet you.
Brad, what's up, man?
Thai sticky rice.
Ooh, yeah! So excited!
Hello.
How cute!
Nice. What's up, Dude?
Hey, man.
Oh, I miss you guys.
Hello.
Hi.
Gymnastics.
Dang, what? Tell us about this.
I know, there's a whole, like,
Yeah, it's sticky rice with coconut milk, and the middle is custard, Thai custard.
Ooh, that sounds delicious.
Yes.
Yeah.
วันนี้ก็เป๋นวันสำคัญของคนไอริชเจ้า ปี้ลิสาเปิ้นก็มาจากครอบครัวไอริช ก็เลยว่ามีก๋านฉลองกั๋นกับเจ้าหมู่กับเปื้อนนะเจ้า แล้วก็เปิ้นจะแต่งตั๋วสีเขียว แล้วก็กิ๋นอาหารสีเขียวเนาะ อันนี้เฮาก็จะเยียะเบียร์สีเขียวเจ้า น้ำชาสีเขียว <laughs> ชาเขียว แล้วก็จะเยียะอาหารนะเจ้า อาหารตี้เป๋นพื้นเมืองของเปิ้นเนาะ ก็จะเป๋นแซนด์วิช แล้วก็มีจิ๊น จิ๊นเปิ้นก็ตุ๋นไว้เป๋น 10 ชั่วโมงนะเจ้า น้องก็บ่ได้มาจ้วยเปิ้นเอามา เปิ้นก็บอกว่ามากิ๋นอย่างเดียว ก็เอาขนมมาฮอมเปิ้นเหียนะ เทศกาลวันเซนต์แพทริกนะเจ้า ก็จะฉลองกั๋นตางอเมริกาเลยเนาะ ก็เป๋น เทศกาลใหญ่เหมือนกั๋น แล้วก็บางคนก็บ่ได้ใจ๋คนไอริชนะเจ้า บ่ใจ้คนไอริชก็ฉลองได้เหมือนกั๋น ต๋ามสถานตี้สำคัญหรือว่าตี้ทำงานออฟฟิศนะเจ้า เปิ้นก็จะมีก๋านตกแต่งต๋ามเทศกาลเนาะ ก็จะเป๋นสีเขียวเอกะเจ้า ใผตี้มีประสบก๋ารณ์ก๋านฉลองวันเซนต์แพทริกนะเจ้า ก็มาแบ่งปันกั๋นได้เนาะ อันนี้ก็เป๋นครั้งแรกของน้อง ต๋อนแรกก็บ่ฮู้เลยว่าเปิ้นจะเยียะหยังพ่องนี่กะ ก็สรุปแล้วก็คือไปปะจะหมู่ไปอู้นะเจ้า แล้วก็กิ๋นกั๋น กิ๋นนักขนาดเลย แล้วก็เปิ้นดื่มกั๋นนักขนาดเลย ตั้งแต่เจ๊าเต้าค่ำเลยเจ้า แต่ว่าน้องกับไอ้แบรดนี่คือดื่มน้อยเดียว แล้วก็เฮาขับรถมา แล้วก็ถึงแม้เฮาจะดื่มน้อยเดียว เฮาก็บ่ควรจะขับรถนะเจ้า ก็เลยว่านอนตี้เพ่คืนนึ่ง แล้วก็มาเจ๊าก็ขับรถกลับบ้านนี่กะ ลุกอันบ้านเฮามาบ้านไอ้จัสตินนะเจ้า ก็ประมาณเกิ่งชั่วโมงนะเจ้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาดื่มแล้วเฮาจ๋ำเป๋นจะต้องกลับบ้าน เฮาจะต้องสั่งรถอูเบอร์นะเจ้า ก็เหมือนแกร็บบ้านเฮานั่นเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะเจ้า แล้วก็กฎหมายตี้นี่ก็แฮงนะเจ้าเนาะ ก็เพื่อความปลอดภัยของตั๋วเก่าแล้วก็คนอื่นตวยเนาะ ก๋านตี้ว่าเฮา ถึงแม้เฮาบ่เมา แต่ว่าเฮาดื่มมาแล้วก็ขับก็ถือว่าผิดกฎหมายละเจ้า
Okay.
Yay!
It's a happy St. Patrick's Day one.
Any good, bud?
Yeah. Oh, it looks great.
Thank you.
Happy St. Patrick's Day!
Happy St. Patrick's Day.
พูดไทยได้นิดหน่อยนะครับ
เจ้า
To say thank you in Thai,
Okay.
as a female, you say ขอบคุณ
ขอบคุณ
And then as a female, you end with ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Yes.
Okay.
Perfect.
ขอบคุณค่ะ
Brian would say ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Okay.
But you don't
I say ขอบคุณค่ะ
Yeah, and while you do it, you Y. Y is this.
Okay. So
So your hands together and
ขอบคุณค่ะ
Yes, perfect.
Perfect. One more time, one more time.
ขอบคุณค่ะ
Perfect.
Very nice.
Getting ready for Thailand.
For hello.
Oh, to say hello to someone or goodbye is สวัสดี
Yeah. สวัสดี
Yeah.
สวัสดี
Yes, perfect.
ค่ะ
And you always end every sentence or anything you say with ค่ะ
Okay. สวัสดีค่ะ
Perfect.
Yes.
And you can still ไหว้. You can get สวัสดีค่ะ
Okay. สวัสดีค่ะ
Perfect.
สวัสดีครับ Perfect.
Very nice.
สวัสดีค่ะ is hello.
Yes.
Okay.
น้องก็ได้ฮับข้อความจากแฟนเพจ แล้วก็มีคอมเมนต์หลายท่านนะเจ้า เปิ้นบอกว่าหันในข่าวแล้วอเมริกาบ่หันน่าอยู่เลย บ่เหมือนตี้น้องนำเสนอเลยเยียะกะ แล้วก็มีอาชญากรรม มีคนไร้บ้าน มีคนติดยา หลายอย่างบ่น่าอยู่ น้องอยากจะบอกว่ามันแล้วแต่ว่าเฮาอยู่ตี้ไหนแหมกำนะ ประเทศอเมริกามันใหญ่ขนาดเลยเจ้า อย่างแค่รัฐเดียวเนี่ย แคลิฟอร์เนียตี้เฮาอยู่เนี่ยนะ ก็ใหญ่กว่าภาคเหนือ ภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางรวมกั๋น ก็ยังใหญ่กว่าแหม ก็ มันก็อยู่ตี้ว่าเฮาอยู่ตรงไหนเนาะ วันก่อนตี้เฮาไปแอ่วตี้ LA นะเจ้า ตี้ฮอลลีวูดเนาะ ก็หันคนไร้บ้านนะเจ้า นักขนาดเลยเนาะ อยู่เปิ้นก็อาศัยอยู่ฮิมถนนนะเจ้า บางคนก็กางเต็นท์อยู่อะเจ้า ก็เอ็นดูเขาอยู่นะเจ้า อ้ายแบรดบอกว่าเขาเลือกตี้จะอยู่จะอั้นนะเจ้า บางคนก็มีครบ 32 ประก๋าน แต่ก็เลือกตี้จะบ่เยียะก๋านเนี่ยกะ แล้วก็มีติดเหล้าติดยาอะเจ้า แล้วเขาก็ได้ฮับตังค์ฟรีจากรัฐบาลตวยอะกะ แต่ครอบครัวเฮาบ่ได้อยู่ในเมืองใหญ่นะเจ้า เป๋นเมืองน้อย แล้วก็แต่ละคนก็มีบ้านของตั๋วเก่า แต่ก็บ่ได้ห่างกั๋นล้ำเจ้า อย่างบ้านน้องไปบ้านอี่แม่ก็เกิ่งชั่วโมงเหมือนกั๋น บ้านอ้ายจัสตินกับอี่แม่เนี่ยจะอยู่ใก้กั๋น แล้วก็ตี้นี่ชุมชนแข็งแรงเจ้า โรงเรียน ตำรวจ แล้วก็นักก๋านเมืองเนาะ เปิ้นจะทำงานร่วมกั๋นเจ้า น้องก็เกยอู้กับต้านผู้ว่าตวย เปิ้นก็น่าฮักเจ้า ตี้นี่เปิ้นจะสนับสนุนหื้อเด็กๆ มีกิจกรรม เปิ้นจะมีงานอยู่ตลอดนะเจ้า หื้อได้เข้าร่วมเนาะ บ่ว่าบ่ได้มีก้าเด็กๆ เจ้า มีคนใหญ่ตวย แล้วก็มีกิจกรรมหื้อน้องหมาน้องแมวตวยเจ้า น้องก็หันแล้วว่าเปิ้นมีระบบก๋านจัดก๋านอย่างดีเนาะ เพื่อหื้อประชาชนมีคุณภาพชีวิตเนาะ แล้วก็ก๋านเป๋นอยู่ตี้ดี แล้วก็สำหรับค่าครองชีพนะเจ้า ก็ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ว่าโอกาสในก๋านทำมาหากิ๋นเนาะ มันก็นักกว่าเจ้า อย่างอ้ายแบรดก็เยียะก๋านอยู่ตี้บ้านเจ้า บ่ต้องเข้าออฟฟิศ เยียะแค่วันจันทร์เถิงวันศุกร์เนาะ หยุดเสาร์อาทิตย์ วันนึ่งก็เยียะแค่ประมาณ 6 ชั่วโมง บางวันก็ 3 เถิง 4 ชั่วโมงก็แล้วละอี้นะ ก็แล้วเปิ้นดูแลทั้งครอบครัวนะเจ้า มีประกันชีวิต ประกันสุขภาพหื้อตึงลูกตึงเมียเจ้า แล้วก็มีค่าอาหารก๋างวัน แล้วก็ส่วนลดตี้ว่าเป๋นอะหยังก็เป๋นห้องบันเทิงต่างๆ นะเจ้า อย่างเฮาไปสวนสนุกกา ไปโรงหนังกาอะนะ เปิ้นจะสนับสนุนหื้อพนักงานมีก๋านผ่อนคลายนะเจ้า บ่ได้เครียดกับงานล้ำไป บางวันเปิ้นก็บอกว่าหื้อออกไปเยียะกิจกรรมนอกบ้านกับครอบครัวหรือว่ากับเปื้อนเจ้า แล้วก็ถ่ายเซลฟี่มาเพื่อเป๋นอันหลักฐานว่าเฮาบ่ได้อยู่หน้าคอมตลอดเนาะ บริษัทตี้เกี่ยวกับก๋านผลิตซอฟต์แวร์นะเจ้า หรือว่าไอทีเนี่ย เปิ้นจะดูแลพนักงานดีขนาดเลยเนาะ จะมีบางคนตี้ว่าเปิ้นชอบม่ำมึกเนี่ย เยียะทีเดียวยาวๆ อะเจ้า มันก็บ่ค่อยดีกับสุขภาพนะเจ้าเนาะ ก็ถ้าว่าใผมีลูกหลานอยากจะหื้อมาตังนี้นะเจ้า น้องก็ขอสนับสนุนนะเจ้า เพราะว่าเยียะก๋านสบายแล้วก็เงินดีเจ้า
Dude.
What is that?
This is another <laughs> Mario one. Is that harder? That's harder than the theme song? That looks crazy.
It's a ragtime, so it's like a little bit different.
That's so cool.